หลง ว่าถ้าเรา เป็นเจ้าภาพได้บุญเยอะ คนอื่นได้บุญน้อยกว่าเราอะไรเงี้ยบอกแล้วว่าบุญมากบุญน้อยอยู่ที่จิตนะ คนไม่มีเงินเลย ก็ทำบุญได้ เห็นคนเขาทำบุญเห็นคนเขาทำความดี อนุโมทนากับเขาก็ได้บุญแล้ว งั้นบุญไม่ได้อยู่ที่ว่าจ่ายเท่าไหร่ ในทฤษฎีที่บอกว่า ทำทานให้เงิน พระเยอะ จะได้สวรรค์ชั้นสูง ทำทานน้อยมันได้สวรรค์ชั้นต่ำ ถ้าไม่ทำทานก็ต้องตายอดตายอยาก คนที่สอนอย่างนั้นนั่นแหละมันจะลงนรก บอกแล้วว่าตัวที่ชี้ขาดว่าเราจะไปสุคติหรือทุคติอยู่ที่จิตของเราเอง ถ้าจิตประกอบด้วยกิเลสนะ ทุคติก็เป็นอันหวังได้ถ้าจิตประกอบด้วย กุศล สุคติก็เป็นอันหวังได้ เพราะฉะนั้นเรามาทอดกฐินนะ เราก็สังเกตจิตใจของเราให้ดี เรามีโทสะเกิดขึ้นให้รู้ทัน อย่าปล่อยให้มันครอบงำจิตของเรา บางครั้งมันเกิดนะแวบเดียวขึ้นมา ถ้าเราเห็นนะมันจะดับทันทีเลย อย่างคนเยอะๆเราเดินอยู่ดีๆนะมีคนถอยมาเหยียบเท้าเราอย่างเงี้ย หรือบางคนชอบไหล มีมือถือก็แกว่งไปแกว่งมาไปทิ่มหน้าคนที่อยู่ข้างๆอะไรเงี้ย โทสะเราขึ้นนะ ให้เรารู้ทันจิตที่มีโทสะเนี่ย โทสะจะดับทันทีนะ จิตเราก็จะเป็นบุญเป็นกุศลขึ้นมา ไม่อาฆาตไม่พยาบาทไม่จองเวร ไอ้คนที่จองเวรกันข้ามภพข้ามชาตินะ จุดเริ่มต้นมันก็มาจากการขัดแย้งเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ เราก็ค่อยๆสะสมความเกลียดชังกันไว้นะ ก็เลย โกรธกันข้ามภพข้ามชาติ อย่างเทวทัตกับพระพุทธเจ้านะ นานแสนนานมาแล้วก็ เป็นพ่อค้าด้วยกัน เทวทัตที่ไปต้มตุ๋นชาวบ้าน พระพุทธเจ้าไม่ต้มตุ๋นนะได้ผลประโยชน์ได้ ถาดทองคำไป เทวทัตโกรธนะ ตัวจะหลอกเขา นี่หลอกไม่สำเร็จ เขาโกรธอาฆาตกันข้ามภพข้ามชาติ เมื่อเรา มาทำบุญนะมาทอดกฐินนะ ระวัดระวังจิต